สวัสดีค่ะนักเรียน ก็ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของ temps นะคะ temps ในภาษาฝรั่งเศสก็มีอยู่หลาย temps ด้วยกัน temps นี้เราเคยเรียนไปแล้วนะคะครูสอนไปแล้วจำได้ไหม temps นี้คือ temps présent นะคะ temps présent เรามาดูกันก่อน ในเรื่องของการใช้ก่อนนะคะ การใช้ มีทั้งหมด 3 กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่ 1 คือ จะใช้บอกเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็คือเหมือนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ present simple นั่นเองนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นจริงตลอดคือเป็น fact นะคะ เป็นเรื่องจริงอย่างเช่น ฝนตกเมื่อ เมฆครึ้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ หรือว่าแบบพระอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออกอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องจริงตลอดนะคะ แล้วก็เป็นปกตินิสัยหรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ดูในเรื่องของการผันเลยดีกว่านะคะ การผันครูแยกออกมา ทบทวนกันก่อนว่า verbe ในภาษาฝรั่งเศสนั้นแบ่งเป็นทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะจำได้ไหม verbe ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ เขียนไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ verbe จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ 3 กลุ่ม 3 กลุ่มในที่นี้ กลุ่มที่ 1 คือลงท้ายด้วย e r นะคะ กลุ่มที่ 2 ลงท้ายด้วย e r และสุดท้ายคือลงท้ายด้วย ต่างๆ เป็นกลุ่มพิเศษนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะลงท้ายด้วย r e นะคะ แล้วก็พิเศษต่างๆนะคะ ที่ต้องจำนะคะ ทีนี้ มาดูครูจะแบ่งหลักการผันนะคะ ออกเป็นสองอันนะคะ เขาแบ่งไว้อย่างนี้นะคะ อันแรกคือกรุ๊ป1กรุ๊ป1จะลงท้ายด้วย e r นะคะ e r วิธีการ ก็คือตัด e r ทิ้งก่อน แล้วค่อยเติมตัวท้ายทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างเช่น verbe e r มาดูพร้อมกัน verbe e r นะคะ verbe e r ที่เราเจอกัน verbe แรก ๆ เลยนะคะ ประโยคนี้ ประโยคนี้ Je pense à toi นะคะ Je pense à toi Je pense à toi คืออะไร ก็คือฉันคิดถึงเธอนั่นเอง verbe ตัวนี้คือ penser นะคะ P E N S E R นะคะ penser ลงท้ายด้วย e r นะคะ วิธีการทำก็คือ ตัด e r ทิ้งนะคะ เราวงกลม e r ก่อนนะคะ จากนั้นก็ตัด e r ทิ้ง แล้วจะเหลือตัวท้ายคือ s นะคะ แล้วก็เติมตัวท้ายตามนี้ ถ้าประธานเป็น je ก็เติม e tu เติม e s นะคะ il เติม e elle เติม e nous เติม ons vous เติม e z และสุดท้าย il s ls ก็เติม e n t นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ลองไปทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในสมุด ต่อไป verbe ทีนี้ verbe กลุ่มที่1เนี่ย มันจะมี verbe พิเศษอยู่นะคะ Verbe พิเศษอยู่ในที่นี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกจะพิเศษของประธาน nous ประธาน nous ก็คือพวกเรานั่นเอง ประธาน nous ปกติแล้ว nous จะเติม ons นะคะ แต่ว่าอันนี้จะพิเศษขึ้นไปก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ verbe ลงท้ายด้วย c e r c e r นักเรียนจะต้องตัด e r ทิ้ง แล้วก็เติมตัว e ก่อนนะคะ แล้วถึงจะลงท้ายด้วย ons ต่อไปถ้าลงท้ายด้วย c e r ตัวอย่างเช่น verbe lancer นะคะ lancer lancer แปลว่าขว้างปานั่นเองนะคะ ถ้า lancer เนี่ยตัด e r ทิ้งก่อน แล้วก็เติมหางตรงตัว c นะคะ เป็น cédille นะคะ หาง จากนั้น ons ปกติเลยนะคะ ทีนี้ตัวอย่าง verbe c e r อย่างเช่น verbe อะไรบ้าง verbe กินนะคะ คือ manger นะคะ manger นะคะ กิน ตัด e r ทิ้ง แล้วเติม e แล้วก็ ons นะคะ อันนี้เฉพาะประธาน nous นะ ประธานอื่นปกติเลยนะคะ ไม่เกี่ยวนะ ต่อไปถ้าเป็นประธาน nous กับ vous สองตัวนี้นะคะ nous กับ vous นะคะ จะมีพิเศษอยู่ก็คือ ตัวแรกลงท้ายด้วย y e r y e r นะคะ ถ้าเป็น nous นะคะ nous นะคะ ก็จะเป็น ions แบบนี้นะคะ y e r ตัด e r ทิ้งแล้วก็เติม ons นะคะ vous ก็เป็น ye นะคะ y e z นะคะ ต่อไปคือปกติแล้วเนี่ย มันจะมีหลายตัวที่ต้องเปลี่ยน y เป็น e แล้วก็ e r นะคะ ทีนี้มาดู Jeter นะคะ verbe jeter แล้วก็ verbe appeler นะคะ verbe jeter และ verbe appeler เนี่ย มันจะพิเศษยังไงก็คือจะต้องเบิ้ลตัวท้ายก่อน คือปกติเนี่ย เบิ้ลตัวท้ายประธานอื่นๆ ยกเว้นประธาน nous กับ vous นะคะ ไม่ต้องเบิ้ลนะคะ nous กับ vous ไม่ต้องเบิ้ล ประธานอื่นๆ อย่างเช่นเอาง่ายๆเลยเวลาแนะนำตัวเราพูดว่า je m'appelle ถูกไหมคะ je m'appelle m'appelle ในที่นี้ก็มาจาก verbe appeler เหมือนกัน เห็นไหมว่ามันเบิ้ลตัว l อยู่ ตัว l ในที่นี้ก็ต้องเบิ้ลนะคะ เพราะว่าประธานเป็น je แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นประธานเป็น nous ปุ๊บก็จะเป็น nous nous appelons appelons ในที่นี้ต้องเบิ้ลตัว l หรือเปล่า ไม่ต้องเบิ้ลนะคะ ons ไปเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ย สมุดฉันก็ไหลตลอดเวตลอดเวนะคะ ต่อไปสุดท้ายแบบพิเศษสุดท้ายก็คือที่มาลงท้ายด้วย e แล้วก็จุดๆๆ e r ก็คือมี e เนี่ยค่อมไว้อยู่นะคะ เราจะเปลี่ยน e ตัวหน้าโดยใส่ accent grave ด้านบนนะคะ accent grave ก็จะเขียนไปด้านนี้นะคะ accent grave นะคะ ยกเว้น nous กับ vous เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ ต่อไป verbe กรุ๊ปที่ 2 ง่ายกว่ากรุ๊ปแรกนะคะ กรุ๊ปที่ 2 คือลงท้ายด้วย er er ง่ายมากนะคะ คือตัด e เอ้ยตัด er สิไม่ใช่ er er นะคะลงท้ายด้วย er ตัด er ทิ้งแล้วก็เติมตัวท้ายตามนี้เลยนะคะ ถ้า je ก็จะเติม es tu เติม es il elle เติม it นะคะ nous vous nous เติม ess ons vous เติม ess ez แล้วก็ ils elles s เติม ess ent นั่นเองก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้คือคำบอกเวลาที่ครูเขียนเพิ่มไว้ให้ก็คือจะมีคำบอกเวลา ถ้าสมมุตินักเรียนเจอคำเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะใช้เป็น temps présent หมดเลยนะคะ คือเวลาข้อสอบเอ็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีคำบอกเวลาเหล่านี้ให้ แล้วให้นักเรียนเลือก verbe temps ต่างๆนะคะ เวลาเห็นเวลาเหล่านี้ก็ให้เลือกเป็น temps présent โดยที่ดูจากตัวท้ายนั่นเองนะคะ Depuis depuis แปลว่าตั้งแต่นะคะ maintenant แปลว่าตอนนี้เหมือนภาษาอังกฤษคือคำว่า now นะคะ maintenant ก็คือ now aujourd'hui ก็คือวันนี้นะคะ อันนี้ครูใช้บ่อยในคาบเรียนตอนนั้นนะคะ il y a จุดๆ que นะคะ il y a บวกเวลาก็อย่างเช่น il y a 2 heures นะคะ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ ça fait 2 heures อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กับ temps présent นะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรสงสัยก็ทักแชทมาได้ตลอดนะคะ เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ จุ๊บๆค่ะ โอเค aujourd'hui c'est assez นะคะ Au revoir mes élèves, au revoir, bye bye.